ตรงไหน อยู่นะ โอ้โหอยู่ตรงนี้เองเอา
ไหน
ไปค่อยๆไปสิ เอาค่อยๆเออ ไหนนะเขาอยู่ไหนล่ะ
เขายักหน้ากันอ่ะเขาแปลว่าอะไรกันวะพวกเราพยักหน้ามาเลย
เขาก็คงจะบอกละ
เออไปเถอะ
ไม่เออไม่ได้นะลูก
ไม่ใช่เขาพยักหน้ากันคุยกันว่าไปเถอะ
แม่พวกนี้เขาต้องรู้ทางเพราะไอ้ดูจากสีหน้าผู้ชายเมื่อกี้เขาเป็นเจ้าป่าต้องเป็นคนแบบหาป่าแถวนี้แน่
ใช่
แล้วเขาต้องรู้จังหวะ
โธ่ ปู่เอ้ยกลัวเด้อลูกหลานกลัวนะ
ไหนอ่ะ
มัน
อย่าถามเลยอย่าให้เจอ
แล้วมันหลบเข้าแล้วอย่าถามสิ ยิ่งกลัวกันอยู่
นั่นไง
นั่นไง
ไหนล่ะไหน
โอ้ยาย
อุ้ยเอ้ยเอ้ย
อยู่ก่อนอยู่ก่อนแอน
รถคันนี้อยู่แอนก็อยู่อ่ะ
อยู่ไหนอันไหนเขาอยู่ไหนเนี่ย เขาอยู่ไหนเดี๋ยวจอดก่อนจอดไอ้แอนถอยหยุด
นั่นไง
หยุดแอนหยุด
ให้หยุดยังไง
ถอยถอยแอนถอย
ถอยเหรอ
ถอยสิแอนถอย
ถอยได้อยู่นิดเดียวเพราะรถหลังมันมียายก็แอนถอยได้
ถอย
อยู่อย่างนี้
หยุดหยุดให้เขาไปก่อนทีนี้หยุดเลย แอนหยุดถอยเลยแอนถอย
ก็แอนถอยเขาจี้ตูดแอนน่ะยาย
ข้างหลังข้างหลังมีรถอยู่
ถอยเลย
แล้วถอยได้ยังไงยายยายดูรถหลังดี
รถหลัง
โอ้โห
มันจี้ตูดหน
มันจี้เรา
เดี๋ยว
ู
โอ๊ยทำไมอันนี้มันไปอย่างนี้ล่ะ แอนเขาไปเลย โอ๊ยเดี๋ยวแอนเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอ้ ยายแค่อยู่อย่างเงี้ย
โอ้โหไม่ได้นะ เสียวอ่ะอย่าพึ่งอย่าพึ่ง พ่อเอ้ยพ่อใหญ่ไปก่อนเถอะ แอนเขาเดินมาทางนี้นะแอนนะถอยหลังเลยนะแอน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะถอยหลังได้ยังไงในเมื่อรถเขาคันนี้เขาจี้ตูดหนู
แอน แอนอยู่เฉยเลย
ดับรถไหม
ดับแอน
เฮ้ย
ดับเลย โอ้ยหลานกลัวแล้วนะ
ของเขาบีบแต่เห็นไหมยาย
ปล่อยเลย
เฮ้ยมายายเฮ้ยบีบแต่
ปล่อยหยุด
กลัวยาย หนูกลัวนะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย
เฮ้ย
โอ้ยยาย ไอ้คันนั้นมันบีบแต่อะ
อ่า
โอ้ยยาย ยายทำไงอะ ยาย
เฉยเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
แอนอย่า
ยาย
แอน
ไอ้คันนั้นมาบีบแต่ยายเขาถีบเราอะ
อยู่แอนอยู่
หนูไม่ได้ทำอะไรนะหนูมาดีนะพี่ ยาย ยาย หนูแสดงว่าเรา หนูกลัวแล้วหลวงปู่ทวดช่วยหนูด้วย
เฮ้ยทำอะไร
นะโมตัสสะภะ
เจ้าแม่กวนอิมช่วยหนูด้วย
คะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ยาย ไอ้คันนั้นมาบีบแต่แล้วมันจะให้ความเราอะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
หนูยายกระจกแตกเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
ไม่ฟัง
แอนไปแล้วไป
อย่าพึ่งแอนอย่าพึ่ง
ไปได้ยังไงอะเบน
อย่าพึ่ง
ยาย ยายทำไงอะ
มาอีกตัวนึงแล้วว่า
ยาย ยายยายเราตายแน่เลยไม่ใครช่วยเราเลยอะยาย
แอน
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ไอ้คันนั้นมันบีบแตร อะ ยาย
ตัสสะนะโม
แอน
ช่วยหนูนะพี่ช้างหนูไม่ทำอะไรหนูไม่ได้ทำอะไรเลย หนูมาดีนะคะ ปล่อยหนูเถอะ ปล่อยหนูเถอะ หนูกลัวแล้ว ยาย นี่มันก็ดังอะยาย ทำไงดีอะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
มันดัง
แอน
ยายทำไงอะ เราไปได้ไหม
ไม่ได้อีกตัวนึงอะ
ยายมันมาอีกตัวแล้วยาย
ขับรถ แอนสั
ยายทำไงเขาโมโหเราอะไรเรื่องอะไรอะ นี่พอเหอะนะคะพอเหอะอย่าทำหนูเลย
แอนถอยไม่ ถอยเลย แอนถอยเลย แรงเลยถอยแรงเลย ไม่ต้องคิดเลย
โอ้ยยายทำไงดีมันดัง
แอน
พี่แอน
ถอยเลยแอนถอยแรงๆเลย
ถอยถอยแรงๆเลยพี่แอนถอยมาเลย
ถอยแรงๆเลย
ถอยเลย
นี่ไงล่ะอุ้ย
ถอยแรงเลยลูก
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
ถอยเลย
หนูมองไม่เห็นกระจกเลยอะเบน
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถอยเลยไม่ไปถอยไปเลย
ถอยถอยมาเลย
ถอยเลยแอนถอยเลยถอยอย่างแรงเลยแอนถอยไปเลย
เบนกล้อง
ไอ้คันนั้นน่ะแม่งให้เรา
ถอยไปเลย ให้รีบลงไปทางหลังกันงั้น
ถอยถอยเลยถอยเลย
หลบไปเลย หลบไปเลย แอนหลบไปเลยไปเลย
ถอยถอยไปเลยถอยเฮ้ยพี่แอนมันตกหล่น
ไปเลยแอน
พี่แอนมองไม่เห็นอะไรเลยเบน
ตกหล่น
เอออย่าทางสู่ถนน
โอ๊ย
หนูมองไม่เห็นกระจกกระจกมันมองข้างไม่ได้ไงยาย
เออเอาเลยไม่ได้เลยนะแอนเนี่ย
แล้วเนี่ยหนูมองอะไรไม่รู้เรื่องเลยอะ
หลบไปเลย หลบไปเลยแอน
ถ้าเจเลี้ยวทันไหม
เดี๋ยวทันไงเบน
ทันแอน
เฮ้ยแอนเร็วเร็วเร็ว
ตั้งสติเลย
ถอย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 
นี่แหละที่เขาบอกมันตกมันนะ
ก็นี่ยายเล่าให้ฟัง
อ่ะโอเคโอเคนะ ถอยถอยถอยเร็ว
ยายเล่าให้หนูฟังเมื่อกี้ไง
เออเอาเลย
กระจกแตก
ไอ้คันนั้นแม่งเสือกบีบแตรไง
อยากด่ามันมากเลยอ่ะ
แม่งไล่ให้เคาะกู
พวกเขาเนี่ยทำเลย
กระจกดัง
เอาจอดเลยจอดเลยทางนี้เลยนะ ไปจอดตั้งลำกับเขาใหม่ก่อน เรากลับเราก็กลับไม่ได้
พี่ไม่น่าบีบแตรเลย
เอาทีนี้เอาขึ้นมาใหม่พอ เอาปล่อยขึ้นมาทีนี้ เราไปอยู่ตรงกลางนะอย่าไปอยู่ตรงข้างหน้าเขา
หนูมองไม่เห็นกระจก